สวัสดีครับ จากงาน CPSE 2025 เซินเจิ้นนะครับ งานนี้เป็นงานใหญ่ของประเทศจีนเลยครับ ที่รวบรวมแบรนด์ต่างๆ ในประเทศมาจัดโชว์ โดยสินค้าส่วนใหญ่ 90%จะเป็นระบบ CCTV เอาล่ะ พูดถึงจีนก็ต้องเจอความยิ่งใหญ่กับอาคารที่จัดแสดงแน่นอน งานนี้ใช้งบตัวเองครับ ไม่มีสปอนเซอร์ ดังนั้นไม่มี bias แน่นอน บูธแรกน่าสนใจครับกล้องอ่านว่าเสือถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะเห็นอยู่ก็เป็นกล้องความละเอียดแบบ 12 ล้านพิกเซลทรงมีหลายขนาดให้เลือกครับ ซึ่งหลากหลายแบรนด์ที่อยู่ในงานนั้นไม่มีในไทยนะครับบอกก่อน แต่ก็จะโชว์ความสามารถครับสินค้าที่ผูกรวมกับคลาวด์ว่าจะเป็นกล้องหรือระบบ network ถึงระบบโซลาร์เซลล์ด้วยก็ตามแต่บูธหนึ่งครับค่ายแบรนด์ TVT ครับและในงานครับมีสินค้าจัดแสดงเป็นพิเศษอุปกรณ์ทางการทหารครับเข้าใจว่าเป็นปืนเครื่องยิงโดรนนะและหลาย ๆ บูธครับก็จะเน้นกล้องที่ใช้งานภายในบ้านผมนิยามมันว่ากล้อง robot อีกสินค้าหนึ่งที่น่าสนใจคือตัว doorbell นั่นเองในไทยอาจจะไม่ได้นิยมกันมาก โดยที่จีนจะติดตั้งกันที่หน้าบ้าน กดปุ๊บรู้ปั๊บว่าใครมาหน้าบ้าน และยังมีการ integrate ร่วมกับระบบ IoT ต่างๆ ส่วนบูธนี้น่าสนใจครับ เพราะว่าเป็นกล้อง robot อีกเหมือนกัน กล้องดูหน้าตาน่ารักครับ เพราะว่ามันมี magnetic จะแปะตรงไหนก็ได้ครับที่เป็นโลหะ และอีกบูธหนึ่งครับที่น่าสนใจคือแบรนด์เถียนดี้ยกทั้งทีมงานที่จีนมาเลยในงานก็โชว์เรื่องของเซิร์ฟเวอร์กล้องที่มีการขายทั้งในประเทศและต่างประเทศ กล้องก็มีฟีเจอร์ต่างๆ มากมายครับ เอามาโชว์ให้ดูstation หนึ่งที่น่าสนใจครับเขาเอากล้องมาใส่ในตู้จะเป็นตู้อบความร้อนหรือว่าในตู้ปลากล้องมันก็ยังสามารถทำงานได้ดีครับ และอีกบูธหนึ่งครับที่เป็นการจัดแสดง Accessory ของระบบ Access Control ไม่ว่าจะเป็นแม่เหล็กล็อก เป็นแบบเดือยล็อกก็ตาม หน้าตาสวยงามครับ มีหลากหลายรูปแบบให้เราเลือกใช้ แต่ในไทยยังไม่ค่อยมีขายเท่าไหร่นะ ซึ่งจุดหนึ่งที่ผมสนใจครับ ก็คืออุปกรณ์ที่สามารถทนในมาตรฐานของ IP68 จะจุ่มน้ำหรือยังไงมันก็ไม่ช็อตนะ และอีกบูธหนึ่งครับ ที่ผมคิดว่ามันน่าจะหลอนสุดๆไปเลย ก็คือคัตเอาท์ที่มันสามารถตั้งเวลาเปิดปิดสวิตช์ในตัวมันเองได้ สินค้าด้าน entertain ก็มีนะครับ เป็นลำโพงครับ เชื่อมต่อโดยการเสียบสายแลนครับ จัดการอุปกรณ์ทุกอย่างผ่าน IP ครับ และอีกบูธหนึ่งครับที่ผมเข้าไปกวนครับ ก็คือพยายามพูดคุยกับฝรั่งที่อยู่ในตู้เอง เขาเป็น AI ครับที่อยู่หน้างานครับ ผมลองคุยเป็นภาษาไทยนะ แต่ก็ยังโต้ตอบกันไม่ได้นะ พยายามลองหลายภาษาแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นอังกฤษหรือไทย ก็ยังคุยกับเขาไม่รู้เรื่องสักทีฮะ เอาละเดินต่อไปในฮอลล์อื่นก็ยังมีครับ ภายในฮอลล์อื่นๆนะครับก็จะมีสินค้าต่างๆ อีกเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นกล้องหรือเป็นโซลาร์เซลล์ก็ตาม ส่วนกล้องเนี่ยก็จะมีบริษัทที่เป็น OEM พร้อมที่จะพูดคุยกับเรา อยากได้กล้องแบบไหน อยากได้หน้าตาแบบไหน อยากได้ความละเอียดแบบไหน ทรงแบบไหนบอกได้ครับ เดี๋ยวเขาจัดให้ฮะ โดรนก็มีครับ น่าสนใจทีเดียว ผมเดินเร็วๆนะครับ แล้วก็จบสำหรับงานนี้แล้ว ถ้ามีงานอื่นที่น่าสนใจเดี๋ยวผมจะไปและถ่ายคลิปให้ดูกันครับผม